รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตัวแทนเยาวชนจาก 7 จังหวัดภาคใต้ตอนบน ได้แก่จังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ พังงา และภูเก็ต เดินทางมาร่วมกิจกรรม ในค่ายเยาวชนคนรักป่าอนุรักษ์ให้ยั่งยืน ตามโครงการประชาสัมพันธ์ ป้องกันและปราบปรามการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สวัสดีค่ะ เมืองไทยดีๆวันนี้นะคะ เรานำคุณผู้ชมมาอยู่ในกิจกรรมดีๆที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 สุราษฎร์ธานีจัดขึ้นค่ะ นั่นก็คือโครงการเยาวชนคนรักป่าอนุรักษ์ให้ยั่งยืนนะคะ และกิจกรรมในโครงการนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ความสนุกสนานของค่ายนอกจากกิจกรรมละลายพฤติกรรม เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีกันในหมู่คณะ กิจกรรมฐานความรู้ต่างๆแล้ว การละเล่นรอบกองไฟ หรือกิจกรรมรอบกองไฟ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของเยาวชน ในค่ายคนรักป่าอนุรักษ์ให้ยั่งยืนค่ะ
คุณผู้ชมคะและในเช้าวันนี้นะคะ น้องๆที่ร่วมกันเข้าค่ายเยาวชนคนรักป่านะคะ ก็ได้มารวมตัวกันที่ท่าเรือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาค่ะ เพื่อที่จะขึ้นเรือนะคะ ไปยังอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา ไปชื่นชมความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่นั่นกันค่ะ
เช้าวันนี้เยาวชนทั้ง 70 คนในค่ายเยาวชนคนรักป่าอนุรักษ์ให้ยั่งยืน จาก 7 จังหวัดภาคใต้ตอนบน ได้เดินทางไปดูความสวยงาม และความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่า ในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเล ที่มีความงดงามและเป็นมรดกของอาเซียนด้วยค่ะ
อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์อุทยานหมู่เกาะซิมิลันนะฮะ เราได้รับการคัดเลือกเป็นพื้นที่มรดกอาเซียนนะครับเนื่องจากความสมบูรณ์ทางธรรมชาติเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็ตอนนี้ทางกรมอุทยานแห่งชาตินะครับก็ กำลังดำเนินการ ศึกษาข้อมูลนะครับในหลายภาคส่วนเพื่อที่จะ รวบรวมหมู่เกาะต่างๆในอุทยานแห่งชาติทางทะเลอันดามันนะครับเพื่อเสนอเป็นพื้นที่มรดกโลกนะฮะก็แต่ก็ต้องมีผ่านกฎเกณฑ์ต่างๆที่กำหนดนะฮะว่าในเรื่องของความสมบูรณ์ต่างๆซึ่งต้องสอดคล้องกับ กฎที่เขาตั้งไว้ครับ
ระหว่างที่เรานั่งเรือชื่นชมความงดงามของเส้นทางเดินเรือที่มุ่งหน้าไปยังอ่าวพังงาสองข้างทางเราจะพบกับความสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาเป็นสังคมพืชแตกต่างกันไปตามลักษณะภูมิประเทศลักษณะดินและหินมีป่าชายเลนเขียวขจีร่มรื่นตลอดแนวพบว่ายังมีพันไม้ที่สำคัญในป่าชายเลนหลากหลายชนิดเช่นไม้โกงกางตะบูนลำพูนลำแพนแสมและเหงือกปลาหมอค่ะ
อุทยานอ่าวพังงาเนี่ยเรามีเนื้อที่ 250,000 ไร่ตั้งอยู่ใน 3 อำเภอเป็นพื้นน้ำ 200,000 ไร่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นแหล่งป่าชายเลนที่มีความสมบูรณ์พื้นใหญ่พื้นหนึ่งของประเทศไทยและเป็นพื้นที่ที่มีสัตว์น้ำเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำเป็นแหล่งของต้นไม้ป่าชายเลนซึ่งสมบูรณ์มากที่สุดครับซึ่งการท่องเที่ยวของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะท่องเที่ยวเป็นการเดินเรือเป็นการถ่ายภาพ พายเรือแคนูเราจะไม่มีแหล่งดำน้ำปะการังเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นป่าชายเลนนะครับลักษณะของปะการังค่อนข้างจะมีน้อยและก็ไม่ค่อยสวยงามนะครับก็การ รักษาดูแลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าเนื่องจากว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งปะการังต้องดูแลทั้งบนน้ำแล้วก็ใต้น้ำนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีการแจ้งไกด์ต่างๆนะครับว่าพื้นที่อุทยานแห่งชาติเนี่ยจะมีห้ามส่วนไหนบ้างซึ่งไกด์ก็ต้องคอยช่วยเหลือ ทางเจ้าหน้าที่คอยแจ้งนักท่องเที่ยวว่าข้อห้ามอุทยานมีอะไรบ้าง
พื้นที่ของอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาประกอบด้วยเกาะน้อยใหญ่ประมาณ 42 เกาะ เช่นเกาะพะงัน เกาะห้อง เกาะปันหยี เขาพิงกันเป็นต้นค่ะ
อุทยานแห่งชาตินะฮะจัดตั้งขึ้นมามีวัตถุประสงค์3ประการด้วยกันนะครับ อันที่1คือการอนุรักษ์ฟื้นฟูดูแลทรัพยากรธรรมชาติอันที่2ในเรื่องเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าทางด้านวิชาการนะฮะอันที่3เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยวซึ่งภารกิจเหล่านี้ก็คือเป็นงานที่เจ้าที่อุทยานทุกคนต้องทำนะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลพื้นที่ดูแลทรัพยากรดูแลนักท่องเที่ยวดูแลความสะอาดความปลอดภัยแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ห้องเรียนธรรมชาติของนักเรียนนักศึกษาต่างๆครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เรานั่งเรือมานะคะ เป็นเวลา1ชั่วโมงค่ะ เราก็เดินทางมาถึงเขาตาปูนะคะ ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาค่ะ ระหว่างทางที่เรานั่งเรือมาที่นี่นะคะ ก็ได้ชื่นชมกับความสวยงามของธรรมชาติ และก็ความอุดมสมบูรณ์ของป่าโกงกางด้วยค่ะ
วันนี้เยาวชนที่เข้าร่วมค่ายคนรักป่าได้เรียนรู้ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าและธรรมชาติในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาพร้อมทางได้เยี่ยมชมความสวยงามของเขาตะปูสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวในจังหวัดพังงามีลักษณะเป็นแท่งหินใหญ่มหึมาโดดเด่นปักอยู่ในบริเวณทะเลปากอ่าวอันดามันใกล้ๆกับเขาพิงกันซึ่งเมื่อมองจากระยะไกลแล้วจะมีลักษณะคล้ายกับตะปูขนาดใหญ่ถูกตอกลึกลงไปในน้ำค่ะ ส่วนเขาพิงกันมีลักษณะเป็นเกาะเล็กๆเขาพิงกันเป็นภูเขาที่มีลักษณะแปลกแตกต่างจากเขาอื่นๆโดยมีลักษณะเป็นภูเขาสองลูกที่แนบยึดติดกันเป็นแนวเส้นตรงจากยอดเขาสู่ตีนเขา สำหรับเขาพิงกันและเขาตะปูนั้นในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาพักผ่อนเก็บภาพประทับใจเป็นจำนวนมากค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะสำหรับการเข้าค่ายเยาวชนคนรักป่าในครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือความสนุกสนานของเด็กๆนะคะ ที่ได้มาท่องเที่ยวชื่นชมธรรมชาติที่สวยงามกันค่ะ
ในอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกหนึ่งแห่ง นั่นคือเกาะปัญญีค่ะ หรือที่เรียกกันอีกชื่อว่าบ้านกลางน้ำ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะปัญญี อำเภอเมือง จังหวัดพังงา มีลักษณะเป็นหมู่บ้านที่ตั้งเรียงรายอยู่บนทะเล มีที่ดินนิดหน่อย เอาไว้เป็นที่สร้างมัสยิด และกูโบของชาวเกาะ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำประมงพื้นบ้าน ตลอดจนมีร้านขายของที่ระลึก และร้านอาหารมากมายบนเกาะค่ะ
คุณผู้ชมคะที่นี่คือเกาะปัญญีค่ะ เป็นอีกหนึ่งเกาะนะคะ ที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาค่ะ และตรงนี้นะคะเป็นโรงเรียนเกาะปัญญีค่ะ เด็กๆที่เรียนในโรงเรียนก็คือลูกๆของชาวเกาะปัญญีนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะน้องๆที่มาร่วมกันในค่ายคนรักป่านะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงศูนย์ศึกษาวิจัยนะคะ ศิลปกรรม วัฒนธรรม และประเพณีแห่งอันดามันจังหวัดพังงาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ
ศูนย์ศึกษาวิจัยศิลปกรรม วัฒนธรรม และประเพณีแห่งอันดามันจังหวัดพังงา อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา เป็นแหล่งเผยแพร่ข้อมูลความรู้ทุกด้านที่เกี่ยวกับดินแดนชายฝั่งทะเลอันดามัน ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทางด้านประวัติศาสตร์โบราณคดี ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีวิถีชีวิต และด้านธรรมชาติวิทยา ส่งเสริมการอนุรักษ์ สร้างเสริมคุณภาพทรัพยากรท่องเที่ยวให้ยั่งยืน อันจะส่งผลให้เกิดการสร้างองค์ความรู้ รายได้ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนในท้องถิ่น และประชาชนทั่วไปค่ะ
ภายในศูนย์วิจัยแห่งนี้นะคะ ก็ได้แบ่งเป็นอาคารต่างๆ ถึง 8 อาคารเลยค่ะ แต่ละอาคารนะคะก็จะบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของอันดามันนะคะ ทั้งโบราณสถานค่ะ แล้วก็ชาติพันธุ์นะคะ ที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานอาศัยกันอยู่ที่อันดามันแห่งนี้ค่ะ
ค่ะมาจากจังหวัดกระบี่นะคะ มาเข้าค่ายที่จังหวัดพังงาค่ะ ได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับหลาย ๆ อย่าง สวยงาม ธรรมชาติ แล้วก็ได้ไป เกาะต่างๆ
ก็ประทับใจในหลาย ๆ ส่วนเรื่องของธรรมชาติการรักษาสิ่งแวดล้อม ทำให้เรารู้ว่าเราจะรักษาธรรมชาติอย่างไรที่ให้ยั่งยืนต่อไป
รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมาก แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เราสามารถเอาไปสืบต่อได้ แล้วก็เอาไปใช้กับครอบครัวชุมชน แล้วก็สังคมที่เราอยู่ได้ค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะลองศึกษาแล้วก็ ศึกษาดูว่าการอนุรักษ์เนี่ยมันไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ แค่เราช่วยกันแล้วก็เปิดใจแล้วก็เป็นเหมือนกับจิตอาสานะคะ ช่วยกันรณรงค์ช่วยกัน ประชาสัมพันธ์ แล้วก็อาจจะมีจัดตั้งกลุ่มโครงการปลูกป่าหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ เพื่อสังคมแล้วก็เพื่อตัวเราเองค่ะ
เยาวชนในค่ายคนรักป่าได้รับความรู้เป็นอย่างดี จากอาสาสมัครในท้องถิ่นที่มีความรู้ความสามารถในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ของดินแดนอันดามัน อันส่งผลให้เกิดการกระตุ้นการท่องเที่ยว ทางด้านธรรมชาติและวัฒนธรรมที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ
มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเข้าค่ายครั้งนี้ครับก็จะได้ไปศึกษาสถานที่อนุรักษ์ธรรมชาตินะครับอาทิเช่นเขาพิงกันครับเกาะปัญญี แล้วก็เขาตาปูครับแล้วก็มาพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์วัฒนธรรมของจังหวัดพังงาครับอ๋อประทับใจหลายเรื่องนะครับมีทั้งมีการละลายพฤติกรรมนะครับปลูกจิตสำนึกให้รักธรรมชาตินะครับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโดยตรงหรือทางอ้อมครับ
วันนี้นะคะก็ได้ความรู้หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ที่ว่าได้ไปเที่ยวมา แล้วก็ได้ไปเที่ยวที่เกาะปัญหยี แล้วก็เขาพิงกัน แล้วก็เขาตะปูนะคะ แล้วก็สนุกมากเลยค่ะที่ได้มา แล้วก็ยินดีที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ได้เป็นส่วนหนึ่งของเด็กใต้ที่ได้มาเรียนรู้นะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนถ้ามีโครงการดีๆนี้อีกก็อยากจะให้มา ลองดูนะคะ
คุณผู้ชมคะเดินทางมาถึงกิจกรรมสำคัญของโครงการนี้แล้วค่ะ นั่นก็คือการปลูกป่าชายเลนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปปลูกป่าชายเลนกับน้องๆกันค่ะ ไปเลย
กิจกรรมสุดท้ายในค่ายเยาวชนคนรักป่า อนุรักษ์ให้ยั่งยืนในวันนี้ คือการเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลน วันนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา จึงได้จัดเตรียมต้นกล้าโกงกาง ให้เยาวชนได้ร่วมกันปลูก สร้างโลกสีเขียว ร่วมอนุรักษ์ป่าไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ายเยาวชนคนรักป่าอนุรักษ์ให้ยั่งยืน เป็นการสร้างแกนนำกลุ่มคนรุ่นใหม่ ในการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญเป็นการกระตุ้นให้เยาวชน ตระหนักถึงผลเสียที่เกิดขึ้น จากการตัดไม้ทำลายป่า การบุกรุกพื้นที่ทำกิน ลักลอบตัดไม้ป้อนโรงงานอุตสาหกรรม และการเผาถ่านโดยไม่คำนึงถึงการอนุรักษ์ ทรัพยากรป่าไม้ กิจกรรมในวันนี้จึงมุ่งเน้นการปลูกจิตสำนึก การมีส่วนร่วมของทุกคน โดยเฉพาะเยาวชน ในการรักษาความมั่นคงของฐานทรัพยากรธรรมชาติต่อไปค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ ตรงเป้าหมายอีกประการหนึ่งนะครับซึ่งว่าเยาวชนต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นบุคคลที่จะต้องเจริญเติบโตไป และก็ต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่ ยังคงอยู่เนี่ยให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็เป็นสมบัติของเขาต่อไป ซึ่งเราก็จะได้สร้างความรู้สึกความคิดเห็นตรงนี้ และให้ในขณะเดียวกันก็ให้ความรู้ถึงการสร้างทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะป่าไม้เนี่ยจะต้องสร้างอย่างไรมีความยุ่งยากอย่างไร แล้วถ้าเราไปทำลายมันก็ทำลายด้วยเพียง พริบตาเดียวนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะให้ เขาได้เข้าใจ เพื่อที่จะได้นำไปขยายผลต่อ
จบลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 สุราษฎร์ธานีจัดขึ้น โครงการเยาวชนคนรักป่าอนุรักษ์ให้ยั่งยืนค่ะ จบไปพร้อมกับความสุขความสนุกของน้องๆนะคะ ที่ได้เรียนรู้ถึงธรรมชาติ และก็พันไม้ป่าโกงกางนะคะ วันนี้หมดเวลาของเมืองไทยดีๆแล้วค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ